คืออะไรคะ
ช่างหัวมัน
เป็นภาษาอะไรคะ
เออภาษาบาลีภาษาไทยแปลว่าช่างหัวมัน
อ๋อ ภาษาบาลี
สวัสดีครับคุณครู ครูมา ชื่อ
ไปเลยครับ
ชื่อเป็นภาษาบาลีตถตาแต่ถ้าแปลเป็นไทยช่างหัวมัน
ยืนเขียนไปก่อน อะไรของเธอเขียนอะไรโอ้
ทำไมไม่ไม่มีใครสนใจทำไมถึงชื่อช่างหัวมัน
ช่างหัวมัน ทำไมถึงชื่อช่าง
ต้องถามด้วยลูก
ทำไมถึงชื่อช่างหัวมันลูก
ช่างหัวมันครับ
ต้องถามด้วยโบอสถาม
เพราะว่า
เพราะว่า
ด้วยลูก
บางวันบางบางครั้งปลูกมันก็เกิดบางครั้ง ปลูกมันก็ตาย เราก็ปลูกไปเรื่อยๆแล้วก็ช่างหัวมันมันเกิดก็เอา ไม่เกิดก็ช่างหัวมัน อย่างเงี้ยโอเคไหม
โอเค
อ่า
และถ้ามันไม่เกิดมันเกิดเพราะอะไรครับ
มันเกิดเพราะว่าเราดูแลมันดี เราดูแลมันดีเอาใจใส่มันสงสารมันรักมันเยอะๆเราปลูกแล้วเราต้อง ดูแลมันให้มากๆวิธีการดูแลก็คือว่า
ช่วยบอกวิธีการดูแลได้ไหมครับ
มันมันมัน
เช้า
จดด้วยเขียนด้วย
เย็น เราก็ มาให้น้ำ
เขียนเขียนไม่ได้อะ
นะให้น้ำมันทุกเช้าบางทีก็ตอนเย็นๆเราว่าง
อ๋อนี่